มาครับ นี่คือสรุปเรื่องร้อนๆเลยนะ ดราม่าธุรกิจร้อยล้าน ที่มีประเด็นเรื่องฮุบกิจการของออมสุชาร์กับอดีตหุ้นส่วนน่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่า เป็นความขัดแย้งธุรกิจเครื่องสำอางฟลีนบิวตี้นะครับ ระหว่างออมสุชาร์กับหุ้นส่วนอีกสองคน คือคุณพริมนัชชา แล้วก็คุณสอสา ซึ่งเคยเป็นผู้จัดการส่วนตัวของออมเอง เรื่องมันบานปลายนะ จากแค่ไม่ไว้ใจกัน กลายเป็นกล่าวหากันว่าฮุบกิจการ มีฟ้องร้องอะไรกันวุ่นวายไปหมด ทีนี้ประเด็นสำคัญสำคัญที่ควรรู้เนี่ยมีอยู่ สาม ข้อครับ ข้อแรกเลยนะ จุดเริ่มเรื่องเลย มันคือความไม่ไว้ใจกันนี่แหละ คือฝั่งออมอ่ะเขาบอกว่าไปเจอหลักฐานว่าคุณพริมแอบทำแบรนด์เครื่องสำอางเดิมของตัวเองชื่อ RAD Cosmetics ขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันอาจจะเหมือนแค่แข่งกับ Flean Beauty ที่ทำด้วยกันอยู่ไง ทั้งที่ออมอ่ะเข้าใจมาตลอดว่าคุณพริมเลิกทำแบรนด์นั้นไปแล้ว ก็เลยแบบเสียความรู้สึกไม่ไว้ใจกันไปเลย ส่วนคุณพริมเขาก็ยืนยันนะว่าออมรู้อยู่แล้วเรื่องแบรนด์ RAD ตั้งแต่แรก ต่อมาข้อ สอง พอไม่ไว้ใจกันปุ๊บ มันก็เลยนำไปสู่การที่ออม ตัดสินใจไปคุย ขอซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์จากคุณเสาะสา โดยที่คุณพริมไม่รู้นะทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ถืออยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลย แล้วดีลนี้เนี่ยนะ มีสัญญา เอ็น ดี เอ ด้วย เอ่อ ก็คือสัญญาที่ห้ามเอาข้อตกลงนี้ไปบอกคนอื่นน่ะ ฝั่งคุณพริมกับคุณสอสาก็มองว่า เฮ้ย นี่มันไม่แฟร์ เหมือนโดนฮุบกิจการ ทีนี้พอออมมีหุ้นใหญ่ ก็เลยเข้าไปคุมบริษัท แล้วก็ปลดคุณพริมออกจากกรรมการไปเลย แล้วก็สุดท้ายข้อ สาม ตอนนี้คือต่างคนต่างมุมมองเลย ออมก็อยากทำฟลีนบิวตี้ต่อไปนะ แล้วก็พร้อมจะซื้อหุ้นส่วนที่เหลือของคุณพริมคืน ในราคาที่ประเมินกันแบบแฟร์ๆแต่คุณพริมมองว่า เฮ้ยความสัมพันธ์ความไว้ใจมันพังไปหมดแล้ว ก็เสนอให้ปิดบริษัทไปเลยดีกว่า แยกย้ายกันไป ตอนนี้เรื่องทั้งหมดก็เลยอยู่ในศาลแล้วครับ มีหลายคดีเลย เรื่องวุ่นๆทางธุรกิจกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนอันนี้ ก็ยังต้องรอดูศาลตัดสินกันต่อไปครับ